สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อุ้ยน่ากลัวมาก ตีพามาดูน้ำอีกแล้ว วุ้นจะอ้วกแตก
ปากปอกน้ำรถ
เดี๋ยววุ้นจะผลักตีลงไป เนี่ยตีพามาจอดอยู่ใกล้ๆเลยนะคะทุกคน
แค่ตรงจังหวัดบุรีรัมย์
อุ้ยน่ากลัวมาก เผื่อ เผื่อพัดตกลงไปเนี่ยตายเลยนะ ตีบอกว่าจะพามาหาหอยนะคะ แต่น้ำมันแรงอ่ะ
แนวแนวอวสานเลยครับผักตบชวา
ตีกล้าไปยืนตรงนั้นไหม ได้ผัวใหม่เด้อ <laughs> อุ้ยน่ากลัววุ้นจะอ้วกวุ้นมันอยู่ใกล้เกิน ทุกคนมันน่ากลัวมากเอ้ยหาไหลลงไปนั่นตายได้เด้นะ เออ ถ้าคนไปยืนแล้วมันไหลลงเนี่ยจะทำยังไงเนาะ วุ้นอยากเดินไปแล้วไปดึงตัวนั้นอะเนี่ยผักตบชวาตรงนี้อะลงอะ น้ำแรงอยู่นะทุกคน ข่อยสิกล้าหาหอยไว้เจ้าสิข่อยย่าน โอ้ยดูสิ มันเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตกลงไปนี่บ่ยั่งเลยพี่น้อง โอ้ยเมาน้ำพี่น้อง ข่อยเลี้ยวเบื้องน้ำแล้วข่อยมาแนมในรถคือจังรถมันไหลนี่แหม เหมือนรถกระบะมันไหลอ่ะ เนี่ยนะคะ มันอยู่ระยะประชันชิดเลยเนี่ยรถ นี่รถกระบะ จอดอยู่ติดติดขอบเลยนะคะ ก็เนี่ย ลงไปนี่ก็เป็นไอ้นี่น้ำละ ที่น้ำไหลละ เผื่อเปิดประตูถกลงไปนี่ทำไงนี่ ไม่สิตายถิ่มพอดีพี่น้อง โอ้นี่ก้อนใหญ่มาแล้ว โอ้ บ ด้วยพยาน มาแล้วพี่น้อง มันไหลมาแล้ว โอ้ยสิหัก อื้อ ข่อยเมา เมาน้ำพี่น้อง เมาน้ำ ตาลายแล้ว รถไล่ตาตกลงไปในหัน เฮ็ดจั่งไหนนี่ อือ เนี่ยมันน่ากลัวตอนมันไหลลงเนาะ บุบบับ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 ขันคนนี่ตายเลย จะสิไปไหลตกใส่วูบัดนี้ ตีอย่าลงไป อุ้ยพ่อใหญ่นี่แม่เจ้าบ่ย้านตี ถ้าตกลงไปหันข่อยบ่ซอยเด้อ อุ้ยเป็นตาย้าน <laughs> ตีขึ้นมา ตีมามันจะเกาะลงไปเด้อนะ ยันฟักโป่งเกาะคอเจ้าของลงไปนะ เออเขาบ่ได้เสียดายเจ้าของเนี่ยว่ายันได้ผัวไหม
ว่าว่าครับ
<laughs> มาถอยาน ตีเขายาน <laughs> อุ้ยน่ากลัว โอเคค่ะ วุ้นไม่ไหวแล้ววุ้นจะอ้วกไปแล้ว บ๊ายบาย เมาน้ำแล้วพี่น้อง